มันจะได้สองซองแล้วก็แจกกันหมดทุกคนลุงเดินไปดูซองหญิงซองชายนี่ก็แบ่งกันให้ทุกช่องนะนะ
ลุง อ๋อใช่เนาะ ของย่าหนิงด้วยไงเออของมัน
ถ้าสองนี่ก็เป็นสองซองเลยของยาอาชีด้วยเนาะแต่นี่เราก็เขาจะแจก
ย่าอาชีด้วย เออนั่นนะ เออ
เป็นรถปิกอัพนะคะ
ทุกช่องลูกก่อน
เออใช่ใช่แบ่งกัน
ปิกอัพของลุง
เออแต่ว่าแบ่งกัน
อืม พวกเราอยู่ฝ่ายเจ้าบ่าวดีกว่าแห่
แจก
นี่นะคะ
แล้วเราอยู่บ่ายเจ้าบ่าวไงพี่ก็อยู่บ่ายเจ้าบ่าว
ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ นี่นะคะลุงมาแล้วเนาะทำไมมืดจัง
ของอะไรมั่งดูกันเออปะพากันไปดูพวกเรามายืนอยู่ทำไม
อืม เปิดแฟลชแล้วบอก
อาลุงเอาอะไรมามั่ง
ไปดูกันเลย
มีของในรถเหรอ มีของในรถบ่
จักแล้ว ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนไปดูก่อนมันไม่มีของนะถ้ามีของจะเห็นถือแล้วเนาะ
อืม
แกไปดูเฉยๆลุงลงรถแล้วบ่
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นลุงลงรถใช่ไหม
เพราะว่าเราก็มาพร้อมกัน
อืม ยังไม่เห็นลุงลงรถเนาะ
มาแล้วมาแล้วค่ะลุงมาถึงแล้วนะคะตอนนี้เนาะรถกับข้าวก็มาค่ะ
รถกับข้าวก็มานะคะ เราซื้อปลาทูแล้วซื้อปลาทูไว้นมเปรี้ยวแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ลุงมาแล้วทำไมถึงมืดจังเนาะ
ไม่มีอะไรหลังรถ ไปดูซิป่ะแม่ทินไม่อย่างหลังรถ
หน้าบ้าน มาทำอะไรอีก โอ้
อันนี้คือพื้น
เป็นพื้นสัน สันสองเนาะเพราะว่าจะทำเป็นข้างบนอีก ย่านเด้
เชื่อมสายไฟ
นี่นี่ตรงนี้ว่างนี่ตรงนั้นถนนตรงนั้นถนน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ระวังรถเด้อ
โลไหวเปล่า บนรับยางเดี๋ยวรอบน
ทำไมมันมัวมัวเว้ยกล้องนี่
มันมัวมัวแล้ว
โลบางนะครับ เดี๋ยวเขาร้องนะเอาอะไรร้องว่าเอา
กี่คน ระวังรถเด้อระวังรถ
ระวังระวังหลังเด้อระวังหลังเด้อเขาบอกเจ้าแล้วเดี๋ยวทำงานหนักไม่ได้
วางหนึ่งสอง
โอ้ยลองดิ
ตั้งตั้ง
เวลานั้น
ครับผมฝากนะครับ
โอเคเจ้าคนนะ
ช่วยกันยกออกมานะครับ ต้องขอตัวนะเพราะว่าขา
แข็งแรงมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบห้าท่านนะคะ หกแปดแล้วค่ะ
ลุงถูกลอตเตอรี่บอก
ตั้งประเด็นตลอด
เดี๋ยววางก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดึงต่อ
ตรงนี้มันจะทีโอ้ยหินจะแตก วางของที่แตกหมด คนบอกเคย
เออคนบอกเคยอย่างเงี้ยตายดิเหมือนลุงกินดิเห็นหมดอ่ะ
ไม่เคยแต่ลูก
คนเคยแต่เขาทำยังไงหมดอ่ะ โอเล่นกุ้ง
เออเรื่องอย่างนั้นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อืมหนักมากเลยนะ
ระวังมือเลย
ไม่แต่ยกแต่แต่ยกสี่สามสี่คนเบาไม่ไม่หนัก
เข้าไม้อัด
ไม่อัดไม่อัด
เบาได้เดี๋ยวเป่าสุดเลยหัวหน้าเลย
อืมเป็นพื้นไม้อัด แต่น้ำหนัก
เยอะไหลไม่ยกเลยไปไหนก็ไหลอ่ะ
เออ
แผ่นพื้น ขนาดเท่าไม้อัดพี่แต่ไม่ใช่ไม้อัด
อุ้ยหนักมากเลยพี่ แต่ว่ายกสี่คนไม่เป็นไรเบา
ไม่ใช่ไม้อัด เป็นขนาดไม้อัด
ขนาดเนาะ
ครับ
สองคนก็ได้
เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแล้ว
ไม่ลอง
ขอบคุณสิบท่านค่ะ
เออเขาเรียก cement board cement board cement board
แผ่นละแปดสิบโลบอก
แปดสิบห้าโล
แผ่นหนึ่งไปลุงพันกว่าคนตัวนี้
หนัก
มันจะหนักถึงแปดสิบโลเลย
แปดสิบนะเนี่ย
น้ำหนักคนยังไม่เท่านี้เลย
ขอบคุณสิบท่านจ้า
เอารถไทยบ้านนอกก็มีเหรอ เอารถไทยบ้านนอกด้วย มีรถไทยบ้านนอกอีกคันหนึ่งนะ
ฮะ มีสองคันเหรอ
ใช่เปล่าใช่ใช่ใช่
รถไทยบ้านนอกด้วยไม่รู้บรรทุกอะไรมารถไทยบ้านนอก
พี่จะมาสวัสดี
กันหนา กันหนาโว้
ซื้อน่าจะเป็นเอาไว้ปูพื้น
ค่ะขอบคุณนะคะ
ปูพื้นข้างบน หนา
แต่ว่าหนามากเลย
หนามาก
ปกติเราเราเห็นเขาปูก็ไม่ได้หนาขนาดนี้
พี่พรพี่มนต์สวัสดีค่ะพี่
น่าจะแบบ ลุงกลัวว่ามัน
สุดยอดนะคะขอบคุณค่ะแม่ออฟไปไหนแอนแม่ออฟไม่ได้ไปไหนค่ะลุงแก
หรือเปล่าลุงก็เลยเอา
ซื้อไม้ อันนี้มาค่ะ เพื่อที่ทำบ้านข้างบนค่ะแม่ไม่มีอะไรลุงแกมามาจากซื้อของ แล้วก็เพิ่งมา จะลงของค่ะ
มามามา
แล้วก็มีรถที่ไทยบ้านนอกใส่มาด้วยค่ะ เป็นไม้อัด ไม้อัดเนี่ยค่ะน้ำหนักหนักมาก
ค่ะ
เอาอะไรมา
อ่าลุงก็ไม่อยากให้ผู้หญิงยกนะคะ เดี๋ยวปวดปวดหลังปวดอะไรนะคะเพราะมันหนักมากแปดสิบกิโลแผ่นหนึ่งแปดสิบกิโลนะคะ
พนักงานต้นหลัก
อืมเนี่ยค่ะ ลุงให้ผู้ชายช่วยยกค่ะ
โอ้
เอ้าแบบเดียวกันบอก
มีอีก
เอออ๋อจากพี่ออฟแอนเป็นผู้หญิง
โอ้ หลายแผ่นนะเนี่ย
ยังวิ่งช่วยทุกอย่างเลยค่ะแต่แต่ลุงไม่อยากให้เรายกค่ะ เพราะว่ามันหนักมาก
มันเดี๋ยวหลังหัก
ใช่เพราะว่า
ถ้ากระดูกเราไม่ดี
ผู้หญิงนะคะแต่ถ้ายกสี่คนไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าแต่ว่าลุงไม่อยากให้ยกค่ะ เพราะผู้ชายก็ตรงนี้ก็มีเยอะพี่แอนพี่แอนพี่ชัยไปไหนไม่เห็นอ๋อพี่ชัยน่าจะอยู่ในในบ้านนะคะ น่าจะอยู่ในบ้าน
ขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ
หรือว่าไม่อยู่
ก็ไม่ฝาเชื้อรา ก็เพื่อเป็นบอร์ดฝาเชื้อรา บูด้านใน เออบูด้านนอก
นะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลุงมาจากซื้อของค่ะ ที่จะทำด้านบนนะคะนี่ค่ะ เนี่ยที่จะทำไว้ด้านบนนะคะ
ยางเข้าไปนี่รออยู่ คนแล้วรออยู่แล้วคนแล้ว
ค่ะขอบคุณเช่นกันจ้าห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าค่ำแล้วมืดค่ำแล้วเนาะ
สวัสดีคุณต้นไม้นะคะอืมคนเทพครับคุณนัทสวัสดีค่ะ
เก็บเก็บไป
มันได้ทีละสองถ้ายกสี่คนแล้วมันจะไม่รวม
ต้องให้ใส่สกัดแห้งไหม
ขอบคุณแปดท่านนะคะเก้าสิบไลค์แล้ว
ลุงให้ผู้ชายยกนะคะ คุณนิตยาสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะลุงซื้ออะไรเนาะซีเมนต์บอร์ดนะคะบอกว่าปูข้างบนเนาะ
คุณนิตยาสวัสดีค่ะ
สองร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบโลไว้ก่อน
มันมันหนัก
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
ดูพี่พันธุ์